Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time.
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสะใภ้กระเทยณเยอรมนีนะคะ ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะ เป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนได้ออกจากคุกอะ พูดพูดไม่ถูกเนาะ วันนี้ทำไมมีความรู้สึกแบบนี้อยากรู้ไหมคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่วันสุดท้ายวันนี้เป็นวันที่ได้ออกจากสถานที่กักตัวนะคะ สิบห้า วันที่มีความรู้สึกว่าเป็น สิบห้า วันที่ยาวนานมากๆเลยค่ะ ก็ตอนนี้กำลังรอญาติมารับที่โรงแรม ก็กำลังเก็บกระเป๋าเตรียมตัว กำลังจะออกไปข้างล่าง ก็คือพอญาติมาถึงก็ให้ญาติลงทะเบียนรอเจ้าหน้าที่โทรขึ้นมาเรียกเราลงไปนะคะ เราจะเราจะลงกันไปพร้อมกันทุกคนทุกห้องเนี่ยไม่ได้นะคะ ต้องลงเป็นคิวเป็นระเบียบเป็นระบบเนาะ เป็นวันที่รอคอยนะ เป็น เป็น เป็นสิบ สิบห้าวันที่ยาวนาน เป็น สิบห้า วันที่รอคอย ในที่สุดก็จะได้ออกไปแล้วนะคะ จะได้กลับสู่โลกปกติของเราแล้วนะคะ คือทำตามกฎกติกา ทำตามหน้าที่ ทำตามระเบียบของประเทศไทยที่มีมาตรการกักตัว สิบสี่ วันนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ถอนหายใจเลยคือดีใจความรู้สึกมีความรู้สึกดีใจแบบ ดีใจจริงๆ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในสถานที่แบบนี้คุณจะไม่รู้สึกเลยว่าความรู้สึกแบบนี้มันคือความรู้สึกแบบไหน เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ เป็นความรู้สึกที่แบบ ฉันจะได้ออกไปแล้ว ฉันจะได้เจอครอบครัวฉันแล้ว ฉันแบบสุดสุดติ่งแบบล้นมากเลยค่ะ ก็คือ ตอนนี้กำลังเก็บกระเป๋ากำลังเตรียมตัวนะคะ เก็บกระเป๋าเตรียมตัวรอเจ้าหน้าที่กลับมาก็จะได้ออกไปแล้
ขณะนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเช้านะคะ
ว
ตรงนู้นเห็นไหมนะ เห็นไหม ตรงนั้นคือทะเลพัทยาหาดจอมเทียนนะคะ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ตึกอะไรเนาะ นี่คือมันนี่คือวิวที่ต้องเฝ้ามองทั้งสิบห้าวันที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะคะ หมาหมาหอนทุกคืนเลยตรงเนี้ย หมาเห่าหมาหอนทุกคืนเลย ก็รู้สึกคิดถึงเหมือนกันนะ คิดถึงที่นี่เพราะอยู่ที่นี่ตั้งสิบสี่วันตั้งสิบห้าวันเนาะ รู้สึกคิดถึงเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ขออยู่ต่อดีกว่า คืออยากกลับบ้านแล้ว อยากออกไปสู่โลกภายนอกแล้วนะคะ นี่ กำลังเก็บกระเป๋านะคะ เก็บแพ็คใส่เรียบร้อยแล้ว เหลือกระเป๋าใบนั้นเก็บแค่ พวกไดร์พวกหนีบผมก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดห้อง เพราะว่าเครื่องการบินไทยของ เยอรมนีจากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตก็จะมาถึงวันนี้เนาะ น่าจะเข้าช่วง ช่วงเย็นของวันนี้เหมือนกันเนาะ ค่ะ เก็บกระเป๋าเสร็จแล้วเนาะ กระเป๋ามีอยู่สองใบกับเป้ใบหนึ่ง ส่วนทางนี้ก็ กินตื่นมาก็กินกาแฟเนี่ย พริกเกลือ เกลือพริก <laughs> เราก็จะมาพูดคุยกับพี่ที่เขากักตัวกับ กับเรานะคะ ที่สถานที่เดียวกัน เห็นไหมเกาะอยู่คนละประตูห้องใครห้องมัน <laughs> กลัวเจ้าหน้าที่ด่า
โอ้ยวันนี้เขาวันนี้เขา
ตามตามไมโครโฟน
วันนี้วันนี้
วันนี้เขาให้อิสระ
วันนี้ให้อิสระค่ะไม่มีเสียงตามสายค่ะ
วันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงคะ ได้ออกกลับได้กลับบ้านแล้ว
วัน อยากอยู่ต่อค่ะ
<laughs> ทำไมถึงอยากอยู่ต่อล่ะคะ
กลัวมีออกไปแล้วกลัวปัญหาข้างนอกค่ะ
อืมเขา
เป็นพวกดักแด้ไงคะอยู่แบบสิบสี่วันแบบตัวอ่อนๆอย่างเงี้ยกลัวออกไปเจอโลกภายนอกแล้ว ต้านทานไม่ไหว
ความรู้สึกจริงๆเหรอคะ ไม่ดีใจเลยเหรอที่ได้กลับบ้าน
คิดถึง ยังไม่คิด ยังไม่รู้สึกดีใจหรอกค่ะ
แล้วพี่มีความรู้สึกยังไงคะที่ได้กลับบ้าน
พี่ก็เหมือนกันแหละ
ก็ อีกใจหนึ่งเราก็ดีใจที่จะได้กลับไปหาครอบครัวนะคะแต่ว่าก็ยังมีความกังวลอยู่
ค่ะ
เห็นไหม
ภาระปัญหาต่างๆก็คงจะตามมา
เห็นไหม
ค่ะเพราะว่าเราก็เป็นครอบครัวใหญ่เนาะถ้าถ้าเรากลับมาอยู่อยู่ที่เมืองไทยแต่ถ้าเราอยู่ที่เยอรมันเราก็เป็นครอบครัวที่ที่
เล็กๆสองคนตายาย
เล็กๆใช่ไหมคะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเรากลับมานี่เราก็ต้องเออสู้ๆละค่ะ
ค่ะ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจ
เห็นไหมใช่ไหมคะ
ก็ทุกคนออกไปก็ต้องมีปัญหา มีภาระหน้าที่ของทุกคนนั่นแหละค่ะ เนาะ เราก็สู้กันต่อไป
ค่ะ
แต่ยังไงก็เราอดทนมาตั้ง สิบสี่สิบห้า วันแล้วเราก็ต้องดีใจนิดนึงแหละ เพราะว่าเราอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องดีใจที่ได้ออกไปกินส้มตำ ออกไปกินอาหารอร่อยๆใช่ไหม
นั่นแหละค่ะส้มตำ
ขอ
แต่พี่ถือว่าเป็นเป็นถ้าถ้าเราคิดแบบในแง่บวกนะคะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะเนี่ยถ้าถ้า
ใช่
นะ
ไม่มีโควิดนี้เราก็ไม่ได้มาอยู่อย่างนี้นะคะ
ใช่
รู้ หนูรู้สึกคิดถึงนะ หนูคิดถึงแบบนอนกินนั่งกินนอนกิน
ใช่เมื่อกี้ มองมองหน้าต่างอ่ะเพื่อนเพื่อนขึ้นรถใจหายนะคะเนี่ยมองหน้าต่าง
ใจหายเนาะเพื่อนได้กลับแล้วก็
ใจหาย
นี่ได้คุยกับน้องข้างห้องเนี่ย
เราก็กลับ ค่ะ
ไอ้หนุ่มข้างห้องเนี่ยได้คุยกันทุกคืน นี่อยู่ฝรั่งเศส ไปอยู่ฝรั่งเศสได้สองเดือนคิดถึงลูกร้องไห้ลูกโทรมาคุยด้วยร้องไห้ ทำอะไรก็นะ หน้าต่างเปิดหน้าต่างแล้วก็ชะเง้อคอคุยกันอย่างเงี้ยทุกคืน
ดีนะคะ หนูพยายาม หนูพยายามชะเง้อที่หน้าต่าง แต่ไม่มีใครอยู่แถวห้องหนูเลย หนูอยู่แต่แบบความเหงา ดีนะได้คุยกันทุกคืน ขอให้พวกพี่เดินทางปลอดภัยกลับ บ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอให้อ่ารักษาสุขภาพให้แข็งแรง สู้ต่อไปนะ อย่าท้อแท้เนาะ
จ้าเหมือนกันนะคะเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
หวังว่าเรากลับได้กลับไฟเดียวกันนะคะ
ค่ะ ออกกันไปหมดแล้วนะคะ เห็นไหมกองขยะแม่แม่แม่บ้านกำลังทำความสะอาดห้องรอกรุ๊ปใหม่ที่จะเข้ามาอยู่ นะคะ เหลือแต่ห้องเรานี่แหละ นะคะบ๊ายบาย
จ้าโชคดีโชคดี
ค่ะ
เจอเจอกัน
แล้วเจอกันค่ะ กำลังลงข้างล่างเนาะ คัน Fortuner สวัสดีครับ ได้กลับบ้านแล้ว ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปบรรยากาศในวันที่เรากักตัวครบกำหนดในวันที่เราได้ออกจากสถานที่กักตัวแห่งนี้ สำหรับวันนี้ก็มีรูปภาพบรรยากาศตั้งแต่เดินทางออกจากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตจนถึงสนามบินที่ไทยจนถึงสถานที่กักตัว และในที่สุดจนถึงในวันที่รอคอยคือวันนี้ที่ได้ออกจากสถานที่กักตัวแห่งนี้ หลังจากที่ได้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม เกาะแต่ขอบหน้าต่าง รอคอยวันเวลาที่จะได้กลับบ้านกลับไปใช้ชีวิตปกติ วันนี้ก็มาถึงแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ ตั้งแต่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตจนมาถึงสถานที่กักตัว จนมาถึงวาระที่เราได้ออกจากสถานที่แห่งนี้ได้ไปใช้ชีวิตตามปกติ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ